ดินหนืดเลยครับ เจ้าพระเอกภูธร วันนี้มาลากโลเบตนะครับ ผมก็สวัสดีครับ อยู่กับช่องช่างติ๊กโมเดลนะครับ วันนี้ก็ เปลี่ยนกันดูนะครับ ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่นะครับ หัวลากตัวเขียวครับตัว360นะครับ ลากโลเบตนะครับ สองเพลานะครับ เอาเจ้าพระเอกภูธรนะครับ มาลากโลเบตนะครับ มาดูกันว่าจะแรงแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวรอเข้ามาดินครับ วันนี้มาวิ่งคันเดียวก่อนนะครับ ดูแปลกตาไปอย่างนะครับ อันนี้ตัวลากเป็นสีม่วงครับ ตัวนั้นตัวลากเป็นสีเขียวนะครับ มาครับ ถอยมาเอาดินแล้วครับ วันนี้เราจะมาวิ่งทรายกันนะครับ เป็นครั้งแรกของเขาแล้วนะครับ เจ้าโรเบิร์ตคันนี้ ลากเซมิดัมนะครับ ปกติเคยเห็นลากแต่แมคโครนะครับ มาดูกันว่าจะไหวกันไหมครับ งานนี้เราจะแบกทำกล่องไปเลยนะครับ คอกสามราวนะครับ เราจะใส่อัดกล่องกันไปเลยครับ ไปแล้วครับ มาแล้วครับ ขึ้นมาครับหนึ่งพิเศษครับ กินหนึ่งพิเศษครับ หนักนะครับนี่ครับ ต้องผ่านทางนี้นะครับ ยังไปไม่ถึงไหนเลยนะครับ ดูนะครับ จมหลังแล้วนะครับ นะครับ 36นะครับ แรงอยู่แล้วครับ ลองดินดูก่อนนะครับ ดินเนินมากครับ โหครับดูครับเส้นทางครับ อย่างน่วมเลยครับทางนี้ครับ ครับยังรอดมาได้ครับ สุดยอดครับ เดี๋ยวเราจะค่อยตามไปนะครับ นี่ครับถึงที่เทหนึ่งปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวเราจะหาพื้นที่ครับถอยเทก่อนนะครับ ครับประมาณนั้นครับ ค่อยๆเทลงครับ มันก็เหมาะสมกันไปแบบนะครับ ดูแปลกไปแบบหนึ่งนะครับ แม่เป็นสีเขียวครับ ส่วนตัวลูกเป็นสีม่วงนะครับ นะครับลองตีฝาท้ายดูหน่อยสิครับ ดังไหมครับ โอ้ดังครับ สุดยอดครับ ก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้ครับ ก็ลองเอามาวิ่งให้ดูกันนะครับ เอา36นะครับ มาลากสีไม่ดับนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดแชร์กดไลค์ให้ช่องช่างติ๊ก Model ด้วยนะครับ ลืมตามต่อคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ